น้องๆ คะ เมื่อมีเครื่องหมายในโจทย์คณิตศาสตร์มากกว่า 1 เราต้องทำกฎในการแก้ปัญหาเพื่อให้ได้คำตอบที่ถูกต้องค่ะ เรามาดูลำดับการดำเนินการทางคณิตศาสตร์กัน ลำดับที่ 1 ดำเนินการในส่วนที่อยู่ในวงเล็บก่อน ลำดับที่ 2 คูณและหรือหาร จากซ้ายไปขวา ลำดับที่ 3 บวกและหรือลบจากซ้ายไปขวาค่ะ เรามาหาคำตอบจากโจทย์ดังต่อไปนี้กันค่ะ ข้อ A 4 คูณ 2 บวก 7 ให้เราคูณก่อนอันดับแรกนะคะ 4 คูณ 2 เท่ากับ 8 8 บวก 7 เท่ากับ 15 ดังนั้น 4 คูณ 2 บวก 7 เท่ากับ 15 ค่ะ ข้อ B นะคะ 5 บวก 10 คูณ 3 ให้คูณก่อนอันดับแรกค่ะ 10 คูณ 3 เท่ากับ 30 5 บวก 30 เท่ากับ 35 ดังนั้น 5 บวก 10 คูณ 3 เท่ากับ 35 ค่ะ ข้อ C นะคะ 9 ลบ 6 หาร 2 ให้เราหารก่อนอันดับแรกค่ะ 6 หาร 2 เท่ากับ 3 9 ลบ 3 เท่ากับ 6 ดังนั้น 9 ลบ 6 หาร 2 เท่ากับ 6 ค่ะ ข้อ D นะคะ 3 คูณในวงเล็บ 7 ลบ 3 ลำดับการดำเนินการทางคณิตศาสตร์ ให้ดำเนินการในส่วนที่อยู่ในวงเล็บก่อนค่ะ 7 ลบ 3 เท่ากับ 4 3 คูณ 4 เท่ากับ 12 ดังนั้น 3 คูณในวงเล็บ 7 ลบ 3 เท่ากับ 12 ค่ะ สนุกกันไหมคะ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ